สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ที่ร้านป่าสาคู จังหวัด Phattalung ค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ร้านป่าสาคู ตั้งอยู่ที่ตำบลตโนดด้วน อำเภอควนขนุน จังหวัด Phattalung ค่ะ บริเวณร้านอุดมไปด้วยต้นสาคูต้นใหญ่ เต็มไปหมดเลยค่ะ ร่มรื่นมากๆเลย ซึ่งที่นี่เปิดให้บริการเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เปิดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกาค่ะ ที่นี่มีกิจกรรมให้เด็กๆทำมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นทำแฮมเบอร์เกอร์ที่แป้งนะคะทำมาจากจมูกข้าวสังหยดค่ะ เป็นส่วนของรำข้าวนะคะ ที่นำมาใช้ผสมกับแป้ง และนำไปหมักกับยีสต์ค่ะ ทำให้ขนมปังนุ่มน่ารับประทานมากขึ้นค่ะ กิจกรรมนี้เด็กๆชอบมากเลยค่ะ จะได้ทำแฮมเบอร์เกอร์ด้วยตัวเองต่อมาเป็นกิจกรรมทำขนมสาคูกะทิสดค่ะ ซึ่งสาคูต้นที่ได้นะคะ ก็ได้มาจากต้นสาคูแท้ๆนะคะ ซึ่งขนมสาคูกะทิสดนะคะ ก็เป็นขนมหวานที่ขึ้นชื่อของชาวจังหวัด Phattalung ค่ะและที่นี่นะคะ ก็ยังมีการทำผ้ามัดย้อมสีธรรมชาตินะคะ และมีการทำงาน DIY ต่างๆนะคะ อย่างเช่นพวงกุญแจสำหรับเด็กๆค่ะสำหรับคอกาแฟนะคะ ก็มีกาแฟนะคะ ให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ท่านสามารถคั่วกาแฟได้ด้วยตนเอง หรือว่าจะสั่งให้ทางร้านชงให้ก็ได้ค่ะ ได้กลิ่นกาแฟแล้วหอมหวน น่าทานมากๆเลยค่ะ ซึ่งทางร้านจะเสิร์ฟกาแฟพร้อมชาหอมๆอุ่นๆ มาให้ด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลยทีเดียวและที่นี่ยังมีมุมพักผ่อนมากมายนะคะ ตามสไตล์ธรรมชาติค่ะ สามารถนั่งรับประทานอาหาร หรือว่าจะเล่นดนตรี มีการพูดคุยพักผ่อนกันได้เลยค่ะ ตามอัธยาศัย สถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ มีต้นไม้มากมาย น่าพักผ่อนแบบนี้ วันหยุดนะคะ อย่าลืมพาเด็กๆมาทำกิจกรรมด้วยกัน และพักผ่อนสไตล์ธรรมชาติกันนะคะ ที่นี่ร้านป่าสาคู จังหวัด Phattalung ค่ะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ